สวัสดีครับ อยู่ผมมาร์ทนะครับกับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูตำข้าวโพดหมูยอนะครับผมฝีมือภรรยาผมอีกแล้วนะครับผมเป็นไงครับดูสีสันจัดจ้านน่าทานมากครับทานคู่กับผักกาดนะครับผม มาครับมาดูกันเลย ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วปะ ขออนุญาตใช้ ช้อนคู่สุดน่ารักเหมือนเดิม มาครับคำแรก ขอหมูยอเน้นๆ เป็นไงเพื่อนๆสีสันน่าทาน แต่ไม่ไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะครับผม อร่อยมาก มะเขือเทศน่าทานมาก ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูตำข้าวโพดหมูยอนะครับเผ็ดสะใจมากๆเลยนะครับผม มาครับมาดูกันต่อนะผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผม โอ้ผมโคตรมีความสุขเลย อ๋อไม่ไหวแล้วไปน้องหลานเร็ว น้องหลานสวัสดี น้องสวัสดีเร็ว สวัสดีเร็วเร็วเร็ว อาจารย์สวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะ ใส่น้องเหนื่อย ครับผมลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย <laughs>